ในเนี่ยมันลึกไงฮะ
อืม
เดี๋ยวเที่ยที่แหละไอ้คนงานในในวัดเนี่ย
อ๋อเขาเห็นเหรอครับหรือว่า
เฮ้ยเราให้มันมาทำตรงนี้เลยทำท่อแตกด้วย
อ๋อ เพิ่นเขาว่าท่อมันแตก
เออไม่ทำท่อแตกด้วย ไม่ เออตัวอีแม่มันเนี่ยมาคุกคีอยู่แถวนี้ไง
อืม
เออมาคุกคีตอนฝนตกเมื่อเช้าเนี่ย คุกคีคุกคีคุกคีแล้วแม่มันก็ คาบไปคาบไปอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
เราก็เฮ้ยกูไม่กลัวน้ำเข้าไปอีกแล้วกลัวไอ้ส่วนที่เหลือน้ำกัดน้ำอยู่แล้วจะตายอ่ะ
อืม
แล้วเรื่องเรื่องเนี่ยที่แหลมึงเห็นไหมให้ที่แหลก็มาทำอยู่เนี่ย คฤหัสถ์อ่ะ
อืมอืมอืม
คนงานเนี่ยเดี๋ยวเขามาแล้วเนี่ยคนงานเดี๋ยวเดินมาแล้วเนี่ย
เสียงลูกหมาร้องไหมฮะ
มีเสียงครับมีเสียงมีเสียงข้างในครับ
อ๋อยังยังยังมีชีวิตอยู่หลายตัวอยู่หรือมั้ง
อืม ครับผมยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
อืม
มันเป็นโพรงอยู่ข้างใน เพราะว่าตอนที่ผมวิทย์น้ำอะ
อืม
ผมกลัวไอ้น้ำน้ำจะเข้าไปในรูไปไปท่วมโพรงข้างในมันอะ
อืม ด้วย อ่า อ่า
โอ้โหเกี่ยวถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยแกถ่ายรูปด้วย โอ้ย ว่าไงลูกไปอยู่นู้นเลย น่ารักมากเลย ขอคา ตัวน่ารักเลยเที่ยว
อืม
เอาลูกไปเดี๋ยวไปอยู่นู้นไปอยู่ที่ปลอด ที่สุดเลย
ไอ้ตัวนี้มันจะออกลายเสือเนี่ย
โอเคครับสามตัว
อืม
ซองเห็นสามตัวนะ
ลึกประมาณกี่เมตรฮะ อืม อันนี้อาจารย์ต้องออกมาใช่ไหมครับเนี่ย
อืมน่ารัก
ใช่ไหมมันมันรู้ใช่ไหม
เช้าก็โดนทับตายไปตัวน้ำท่วม